สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เรา
คำถามทุกคำถามเนี่ยแม่จะตอบโดยผ่าน process ของปฏิจจสมุปบาท
สุขสำราญ ชมสวนงาม
แม่ชีอมรรัตน์เอาคำถามกลับไปหมดแสดงว่าตอบหมดแล้วก็ดีวันนี้เราจะได้เอาปฏิจจสมุปบาทมาตั้งอีกทีหนึ่งเพื่อสรุปให้เห็นเป็นการ มองมันอย่างคนที่จะมีปฏิจจสมุปบาทอยู่ในกระแสของชีวิตแล้วตัดมันขาดได้นะคะเอามาตั้งในขณะที่คนกำลังตั้งคือแม่จะทวนเรื่องนี้เพื่อที่จะทำให้พวกเราเห็นว่า ทุกข์ไม่ได้มาจากคนอื่นทุกข์ไม่ได้มาจากการจากพราก ที่คนอื่นเดินจากเราไปแต่ทุกข์เพราะคิดอะไรกับสิ่งที่จากพราก ทุกข์เพราะคิดอะไร กับพฤติกรรมที่คนที่อยู่ข้างหน้าเรากำลังแสดงต่อเรา ทุกข์เพราะคิดอะไรต่อสิ่งที่กำลังอยู่ข้างหน้าเราไม่ใช่ทุกข์เพราะสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรานะ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราจะต้องบิดหน่อยลูกแม่ไม่เห็นเลยค่ะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราจะต้องตามประกบตัวเองพอสมควร เมื่อวานนี้เราพูดกันอย่างชัดเจนว่าทุกข์ไม่ได้มาเพราะคนอื่นทำ ทุกข์ไม่ได้เพราะเราทำแต่ทุกข์เพราะเราคิดต่อสิ่งที่มันเป็น ความไม่รู้เท่าทันความเป็นจริง แม่อยากให้ทุกคนหายใจแรงๆสักครั้งหนึ่งเหมือนกับถอนหายใจ จำลมหายใจอย่างนี้ไว้ ว่าธรรมชาติให้เรามาตั้งแต่เกิด ธรรมชาติเนี่ยให้การปรับลมหายใจมาตั้งแต่เกิด เวลาที่เราทำงานหนักๆเครียดๆเราทำงานอย่างคนที่แบบโอ้โห หามรุ่งหามค่ำเราจะเห็นว่าเวลาที่เราเครียดเราเหนื่อยลมหายใจเราจะถูกดึงให้ลึกแล้วถอนออกมาแรงๆเราเรียกว่าการถอนหายใจ เห็นไหมว่าธรรมชาติให้อยู่สังเกตไหมคะ ทีนี้พอ2 วันนี้เราก็มาเรียนเรื่องลมหายใจ เราก็มาดูว่าลมหายใจยาวลมหายใจเบาลมหายใจลึกลมหายใจหยาบลมหายใจสั้นลมหายใจตื้นมันมีอิทธิพลต่อกายอย่างไรต่อใจอย่างไรสมมุติว่าเธอพอจะ รู้จักลมหายใจอันนี้แม่ไปแบบ เร็วแล้วนะอยู่บ้าง ทีนี้พอฝึกปฏิบัติในระดับหนึ่งคุณแม่ก็บอกว่านี่เราไม่ได้มาแค่เพียงรู้เรื่องลมหายใจนะเรามารู้จักการใช้ลมหายใจอย่างไรเพื่อควบคุมเวทนานะอ้าวนะเรามาถึงสเต็ปนี้ เราจะควบคุมลมหายใจ เหมือนกับเรากำลังมีจิตกระเพื่อมแล้วเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ เปี้ยงสมมุตินะคะเรามีความรุนแรงเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะด่าซะเลย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะแล้วเราก็มีกิริยาหน้างอเลยทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่มันมาจากความกระเพื่อมวิธีการปฏิบัติก็คือหนึ่งทำความกระเพื่อมให้สงบระงับ หนึ่งลมหายใจที่ควบคุมได้ควบคุมความรู้สึกที่กำลัง กระเทือน เพราะการกระทบนั้นให้สงบระงับ นี่คือการสั่งลมหายใจแล้วนะ นี่ไปแบบเรียนรู้แล้วรู้จักแล้วสั่งแล้วหนึ่งลมหายใจโกรธอยู่ในตัวฉัน หนึ่งลมหายใจออกฉันต้องดูแลตัวเอง หายใจเข้า ลมหายใจที่อ่อนโยนอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ความสงบระงับปรากฏขึ้น นั่นคือเมตตาต่อตัวเราแล้ว หนึ่งลมหายใจออก ในขณะที่เราหายใจออกอีกครั้ง เราจะมีท่าทีต่อการมองคนที่เราคิดว่าเขาทำให้เราโกรธอย่างกรุณาด้วย นี่ให้สองเฮือกนะหนึ่งความโกรธอยู่ในตัวเราไม่ใช่สองใครทำให้เราโกรธ โกรธอยู่ในตัวเราไม่ต้องออกไปแส่สายหาว่าใครทำให้เราโกรธถ้าไฟไหม้บ้านเราไม่ต้องวิ่งไปร้องว่าใครจุดไฟ ไม่ต้องวิ่งไปหาว่าใครจุดไฟวิธีการใดไม่ต้องกลับมาดูเลยว่าจะดับไฟอย่างไรเพื่อรักษาสมบัติและชีวิตของเราไว้ให้ได้มากที่สุดจะได้ไม่หมดตัว อย่าวิ่งไปถามหาว่าทำไมเธอทำอย่างนี้ทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้ฉันบอกเธอแล้วว่าเธออย่าทำอย่างนี้เนี่ยวิ่งออกไปหาคนจุดไฟไม่เอา กลับไปเนี่ยอย่าวิ่งอย่าเก่งที่จะวิ่งไปเพ่งโทษ อย่าทำตัวเหมือนคนที่ถูกจองจำอยู่ด้วยไฟแห่งราคะโทสะโมหะ แต่จงอ่อนโยน เราไม่ควรมีปัจจุบันขณะที่เราจับได้ เป็นปัจจุบันขณะที่ตายทั้งเป็นอย่ามีปัจจุบันขณะอย่างตายทั้งเป็นถ้าถามว่ามีชีวิตอยู่เมื่อไหร่จริงที่ทำได้สัมผัสได้ก็คือ here and now จริงคือเดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นอย่าจริงแบบตกนรกอย่าจริงแบบตายทั้งเป็นจงจริงอย่างตื่นจากการปรุงแต่งอย่างโง่โง่ ตื่นจากการปรุงแต่งอย่างโง่โง่ ตื่นจากอวิชชา นี่ย่อให้เลยนะว่าเป็นคนที่รู้ process ทั้งหมดแล้วสำหรับคนที่มาใหม่วันนี้แม่ต้องขอโทษจริงๆที่แม่ไปเร็ว แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทวนให้ถ้าเผื่อว่ามีความสนใจหรือตั้งคำถามทวนแบบตั้งคำถามมาแม่ก็ทวนให้ได้ เวลาที่เราพบว่าชีวิตของเราในปัจจุบันขณะเป็นเวลาที่ประเสริฐสุดเพราะการได้ตื่นจากอวิชชาเธอจะพบอะไร เธอจะพบความอาถรรพ์โดยธรรม เธอจะหยุดความอาถรรพ์โดยธรรมเนี่ยไม่ใช่มันถลาไปข้างหน้าอย่างเดียวมันหยุดแล้วดูว่าสิ่งนี้ไม่ควรเราจึงไม่ทำถ้าสิ่งนี้ควรเราก็เร่งทำ ถ้าสิ่งนี้พูดออกไปคนเสียหายอย่าเพิ่งพูดเลยเดี๋ยวทบทวนให้ดีก่อน แต่ถ้าพูดแล้วเกิดสามัคคีได้เร็วพูดเลย หรือบางทีเราอาจจะแบบเคยเป็นคนหน้างอบ่อยๆ เกิดอะไรขึ้นชักหน้าก่อนเกิดอะไรขึ้นชักหน้าก่อนคนหน้างอเนี่ยลมหายใจฝืดไหม คนหน้างอเนี่ยลมหายใจฝืดไหม ถ้าเราเป็นคนที่รู้ว่าเวลาที่เราหน้างอแล้วลมหายใจมันกำลังบอกเราว่ามันไม่ใช่อะมันตึงๆแล้วก็ช่วยผาย โหนกแก้มขึ้นลมหายใจจะยาวขึ้นเราจะเห็นทันในทุกการกระทำทุกความคิดจริงๆถ้าอยากเป็นคนงามไม่ได้อยากเป็นคนสวยนะถ้าอยากสวยก็ไปเมคอัพถ้าอยากเป็นคนงามก็ดูแลใจหน่อย ใจเนี่ยแหละมันผ่านมาหมดเลย ผ่านทางผิวหนัง ผ่านทางสายตา ผ่านทางน้ำเสียงผ่านออกมาหมดเลยลูก ใจเนี่ย ไม่ต้องไปควักใจหรอกมันผ่านออกมาทางผิวหนังคนใจสะอาดเนี่ยนะผิวยังใสเลย ไม่ต้องไว้ อะไรนะ เปลืองเปลืองอย่าเปลืองนะอย่าใช้ของเปลือง หน้าใสๆเนี่ยเพราะใจสะอาด ตาใสๆเนี่ยเพราะใจสะอาด เป็นคนเนี่ยที่ใสเพราะใจสะอาด แล้วเราเคย ทำงานกับคนอย่าง7 วันเนี่ยนะวันแรกเนี่ยหน้าค้ำดำเชียว พอวันสุดท้ายเนี่ยใสเชียว แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยให้สังเกตนะว่าใจวันแรกกับใจวันสุดท้ายเป็นอย่างไรให้ดูที่ใจ ถ้าใจมันเปลี่ยนผิวยังเปลี่ยนเลย อันนี้ล่อเธอนะ ล่อสำหรับคนที่แบบชอบสวยเนี่ย เราก็มองว่าลมหายใจเนี่ยเป็นอาวุธ ที่จะทำให้เราเนี่ยไม่น่างอเพราะคนหน้างอไม่สวย คนปากร้ายไม่สวยไม่งาม คนที่แบบเดินแบบชนใครก็ชนเลยจะชนสักอย่างมันก็ทำให้เกิดความ เจ็บปวดในสังคม เวลาที่เราพบว่าเราตื่นเนี่ยมันจะมีศักยภาพหลายอย่างโดยเฉพาะความคิดที่ดีและเร็ว ไอ้ที่เคยคิดตั้งนานคิดไม่เคยออกคิดมากมายทำได้ไม่กี่เรื่องหรือแบบประเภทใช้เวลากับความคิดมากกว่าทำจริง บางอย่างมันทำโดยแทบจะไม่ได้คิดเลยอะ คือมันถูกกำหนดอย่างชนิดที่เรียกว่ามันเห็นปุ๊บรู้ปั๊บจัดการสิ่งนั้นอย่างคนที่ไม่ลุงลังได้เลย มันจึงเป็นธรรมะที่จัดสรรออกมาแล้วจากการระมัดระวังชีวิตที่ไม่หลับ ไม่มีอะไรบังเอิญนะเด็กๆโลกนี้ไม่มีบังเอิญทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้มีเหตุปัจจัยทั้งสิ้นอะไรที่เกิดกับเราที่ดีก็มีเหตุปัจจัยที่มาจากตัวเรานะ อะไรที่เป็นเหตุปัจจัยที่ร้ายก็มีเหตุปัจจัยมาจาก พฤติกรรมของเรา ถ้าเธอเริ่มลงมือปฏิบัติแล้วเธอรักษาจิตของเธอให้ผ่องแผ้วนพคุณเอาไว้เรื่อยๆประภัสสรอยู่เรื่อยเธอจะเห็นสิ่งรอบตัวเธอได้รับการพัฒนาหมดเลย เขาไม่เปลี่ยนเธอเปลี่ยนเขาจึงเปลี่ยน เนี่ย เขาไม่เปลี่ยนแต่เธอเปลี่ยน ปัญหาจึงไม่มีอยู่ โลกนี้มันยังดำเนินไปตามกระแส ของ การได้การเสีย แต่การได้การเสียไม่เป็นความขุ่นมัวในจิตของเรา ได้ ก็รู้ว่ามีเหตุปัจจัยแห่งการเกิดไม่ใช่ได้ก็ไม่รู้ว่าได้ ได้ก็มีเหตุปัจจัยแห่งการเกิดเสียก็มีเหตุปัจจัยแห่งการเกิดการได้การเสียจึงทำให้เรารู้ตัวทั่วพร้อม ไม่หลงกับการได้ ไม่หลงกับการเสีย เธอกล้าไหมล่ะที่เธอจะปฏิบัติตลอดชีวิตของเธอ ถ้าเธอเห็นว่ามันมีคุณูปการทำไมเราจะไม่ทำ แต่เธอไม่เห็นว่ามันมีคุณูปการเธอจึงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอีกปิดเทอมหนึ่ง มาอยู่สัก10 วันธันวาคุณแม่บอก3 ถึง 12ค่อยมาฝึกตอนนี้กลับไปก็ไปแหกแหกแหก ทำงานแบบเนี้ยเขาเรียกแหกแหกแหก ภาษาแม่บอกหอบเหมือนหมา เพื่อไปทั้งนั้น ไม่ทำงานเพื่อทำเลยทำเพื่อไป เดินเพื่อไปไม่เดินเพื่อเดินเลยไม่เดินอย่างมีความสุขที่ได้เดินไม่ทำงานอย่างมีความสุขที่ได้ทำแล้วเธอจะเอาอะไรเหรอ กับชีวิต เธอไม่รักษาชีวิตเธอจะเอาอะไรกับชีวิต ทำไมเธอไม่ทำงานอย่างคนที่มีชีวิตเติบโตไปกับงาน ทำไมเธอไม่ใช่การงานเป็นฐานแห่งการยกจิตของเธอให้สูงขึ้น ทำไมเธอไม่เลี้ยงลูกเป็นฐานแห่งการภาวนาทำไมเธอไม่เรียนหนังสือแบบชนิดไม่เรียนไปเครียดไป เธอคิดว่าใส่ครุยแล้วจะเลิกเครียดเหรอความเครียดมันสะสมจนเป็นสารพิษไปแล้ว กลับมาตั้งคำถามตัวเองดีไหมเกิดมาทำไมเนี่ยเกิดมาทำไม ถามว่าศักยภาพสูงสุดของมนุษย์เนี่ยมันคือพ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ไม่ได้จบด็อกเตอร์นะ เป็นด็อกเตอร์แล้วยังโกรธอยู่เปล่า ฉลาดแต่ไม่พ้นทุกข์อ่ะ ไม่ได้บอกว่าเป็นด็อกเตอร์ไม่ดี แต่บอกว่ายิ่งฉลาดนะ ยิ่งต้องไม่ทุกข์นะ เพราะคนฉลาดเวลาทุกข์เนี่ยมันมีกำลังมากนะ มันมีกำลังของการที่จะเบี่ยงเบนไอ้สิ่งที่เรากำลังเป็นเนี่ยออกไปทำให้เกิดทุกข์ยากเยอะ แล้วก็เวลาที่เราพบว่าเราฉลาดมากเนี่ยเราก็จะปกปิดได้เยอะนะ แต่เราลืมไป ว่าโลกนี้ไม่มีความลับพระอรหันต์แปลว่าผู้ไม่มีความลับนะ พระอรหันต์น่ะ คือผู้ที่ไม่มีความลับไม่มีอะไรที่เป็นธุลีอยู่ในจิตเลยแม้แต่ขณะเดียว ไม่มีธุลีคือความเศร้าหมองอยู่ในจิตแม้ขณะจิตเดียวอะพระอรหันต์ เนาะเรายังลุ่มลุ่มดอนดอนเดินตามรอยพระอรหันต์ไปก่อน ยังไม่ต้องคิดเป็นแต่ไม่แน่เธออาจจะเป็นโสดาบันโดยที่เธอไม่ได้อยากเป็นพวกที่อยากเป็นก็คงยากแต่พวกที่ไม่อยากอาจเป็นเช่นเธอไม่สงสัยแล้วเธอทำจนเธอรู้ว่าทำอะไรได้อย่างนั้นวิจิกิจฉาไม่มีศีลพัตตปรามาสยึดติดอยู่ในข้อวัดปฏิบัติแบบงมงายไม่มี ชอบมีคนมาหาเราแล้วบอกว่าหนูจะมาบวชชีพราหมณ์ เราก็จะบอกว่า บ้านเราเนี่ยสอนเรื่องการปฏิบัติให้พ้นทุกข์อะ แต่เวลาที่เราไปสังเกตการบวชนะชีพราหมณ์แม่อยู่ในวัดมาก่อนแม่ก็เห็นผู้หญิงเนี่ยแบบบางทีเนี่ยนะแบบมากันโอ้โห ชุดบวชของเธอเนี่ยสวยอลาอลามเป็นแบบ ลูกไม้โครเชมาแบบสวยเลยค่ะมันเป็นภาพที่สวยมากเลยค่ะเหมือนนางสุชาดากำลังจะแบบถือถาดข้าวมาทุกปายาตไปไหน แต่มันไม่ปฏิบัตินะ มันไม่ปฏิบัติ สวดมนต์ทำไมยังไม่รู้เลย รักษาศีลก็แบบประเภท กลัวศีลจะทะลุยึดติดศีลพัตตปรามาสคือแบบงมงายอยู่กับข้อวัดปฏิบัติที่มันไม่ได้ ล้างใจเลยอะ เอาของไปถวายพระพระไม่กินยังงอนเลย ทำไมไม่ตักของฉันสำหรับฉันเนี่ยแล้วกลับมาชื่นชมอู้หลวงพ่อตักของเราเอาเท่านั้นน่ะ นี่แม่กำลังพูดถึงเธอนะ เธออย่าไปทำอย่างนี้ในวัดนะเดี๋ยวจะหาว่าผู้หญิงไม่สอนด้วยกันเอง ศีลพัตตปรามาสคือความยึดมั่นถือมั่นในบางอย่างซึ่งมันทำให้ตัวตนของเรามันกลางขึ้นนะอย่างเช่นแม่ชีอมรรัตน์ถามว่าบางทีเราก็คิดว่าเราเป็นนักบวชนะเราดีกว่าชาวบ้าน เนี่ยหลงแล้ว เราเป็นนักบวชต้องรับใช้ชาวบ้านไม่ได้ดีกว่าชาวบ้าน ถ้าเขาเห็นว่าเราทำอย่างไรเราถึงไม่โกรธเลยแล้วเขามาถามเราเราก็บอกเขาไม่ใช่เราสอนเขา อาการอย่างเงี้ยเป็นอาการที่เราต้องแกะออกนี่โสดาบันต้องแกะพวกนี้ออกนะ ไม่ใช่บอกโอ้โหพอท่านเทน้ำเข้าไปในบาตร แล้วทำให้อาหารจืดท่านเคร่งใช่เลยพระอรหันต์ จะไปรู้ทำไมว่าท่านเป็นอะไร ดูเราอะกินด้วยความละโมบหรือกินด้วยความอยากกินด้วยอะไรพอเราเห็นนะแบบ ท่านถอดรองเท้าใส่จีวรสีกาไม่ออกมาพบคนเลย เราก็อยากจะใกล้ชิดสนิทสนมถือเป็นกรณีว่าเป็นคนโปรด หรือบางทีก็มาอวดกันว่าฉันลูกศิษย์นี่นะฉันลูกศิษย์คนนี้นะถ้าอาจารย์พุทธทาสนะโอ้ท่านน่ารักมากเลยท่านกระแทกไอ้ลูกศิษย์ที่ชอบจะเข้าไปบอกว่าฉันเป็นลูกศิษย์ท่านน่ะนี่ไม่ทำอย่างที่สอนอย่ามาอ้อนเรียกอาจารย์ท่านพูดอย่างนี้เลยไม่ทำอย่างที่สอนอย่ามาอ้อนเรียกอาจารย์นะ อย่ามาบอกว่าเป็น ลูกศิษย์แล้วก็ไม่ทำอย่างบอกว่าอย่าเพลิดเพลินอยู่ในวัตถุนิยมบรรดาพวกเราก็เพลิดเพลินอยู่ในวัตถุนิยมท่านบอกอย่ามาเรียกท่านว่าอาจารย์ ท่านมีหลักการอะไรหนึ่ง ให้เข้าถึงแก่นทุกศาสนาใครนับถือศาสนาไปทำให้ตัวเองเข้าถึงแก่นพุทธสอนเรื่อง ปัญญา จะเกิดได้เพราะไม่หลงอยู่ในอวิชชาต้องทำให้ถึงแก่น ทำให้ทุกศาสนามีความเข้าใจทำงานร่วมกันได้เพราะศาสนาทุกศาสนามีไว้เพื่อคนที่มีความคิดที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราอย่าไปบอกว่าเราดีกว่าใครเราด้อยกว่าใครเรามีความ เคารพในตัวเราเข้าถึงแก่นและทำให้มนุษย์อยู่นอกวัตถุนิยม ขอโทษนะทุกวันนี้เราอยู่ในวัตถุนิยมใช่ไหม ใช่ไหม ใครไม่มีโทรศัพท์มือถือยกมือขึ้น มีหมดเลยเหรอ ใครมีโทรศัพท์มือถือยกมือขึ้น ไอเด็กตัวเล็กๆมัธยมมีแล้วเหรอ ประถมเธอเอาไปติดต่อธุรกิจอะไรจ๊ะ ตาย คุณยาย เขามาถวายโนเกียรุ่นล่าสุดคุณยายยังไม่เอาเลยอ่ะ ยังวางไว้ทิ้งเลยทุกคนก็จะวิ่งเอาโทรศัพท์มาให้เพราะอะไรเรียกใช้ง่ายดี เรียกใช้ง่ายดีกลิ้งมาใช้ง่ายดีบอกไม่เอาไม่เอา ไม่เอาหมายความว่าไม่ได้รังเกียจเขาแต่ว่าไม่เอาบางทีอยากหายใจเล่นเฉยๆโล่งๆไม่อยากให้คนมานั่งเฝ้าไม่อยากให้คนมาคอยจ้องดูไม่อยากให้คนมาแบบ <sighs> ถอนหายใจอ่ะ ไม่เอา มันไม่ใช่ทางหลุดพ้นอ่ะ หรือว่าพวกเรานะมีความคิดนะเอาถามอีกทีนึงใครเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือมาแล้วมากกว่าหนึ่งครั้งยกมือขึ้น มากกว่าหนึ่งครั้งที่เหลือมากกว่าสองครั้งเหรอ ตอนนี้นะเขามาชวนแม่นะบอกว่าตอบคำถามความรักผ่าน 1,900 ไหม รวยเลยอ่ะ นาทีละเท่าไหร่แม่ก็โอ้โหบางที ดีเหมือนกันนะเราจะได้มีค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องมานั่งบอกกันเทศมื้อนี้ทำอะไรแต่ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นตอนหลังเอ๊ะมันดีหรอก็เรากำลังพูดว่าเฮ้ยทำไมเธอจะด่ากันเธอยังต้องใช้ค่าโทรศัพท์แพงอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมมันทวนอย่างเงี้ยแม่ก็ต้องทวนไปทวนมาอย่างเงี้ยหลายเรื่อง ในกรณีนี้เป็นกรณีที่เราจะต้อง แบบทบทวนให้ดีนะมันยากเหมือนกันนะลูกสอนธรรมะในโลกปัจจุบันเนี่ยยากจริง เพราะว่ามันก็ยากจริงที่เราจะสื่อสารกับคนจำนวนมากโดยไม่ใช้เงินน่ะ อ่ะเราทำรายการทีคนดูล้านคนเราใช้เงิน 250,000 อย่างเงี้ย แต่เราต้องหาเงินนะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเราก็พูดเหมือนกันแหละในศาลาเนี่ยแต่เราพูดทีละ100 คน ถ้าเราจ่ายค่าคลื่นวิทยุใช่ไหมมันก็ไปไกล ในกรณีอย่างเงี้ยมันก็ยังวัดใจเราอยู่เลยนะว่าเราจะเผยแพร่ธรรมะอย่างไรแต่มีอยู่คำพูดหนึ่งแล้วแม่ชอบมากเลยอาจารย์หมอประเวศก็แบบคุยกับเรามาเป็น10 ปีแล้วบอกว่า เราต้องทำงานโดยผ่านสื่อแล้วต้องใช้สื่อแสดงปาฏิหาริย์ในการตื่น และแม่เชื่อว่าศักยภาพของสื่อทำให้คนตื่นได้เราจึงมีคอนเซปต์เราจะพ้นทุกข์ร่วมกัน โดยผ่านสื่อ แล้วก็ทดลองทำมาเท่าที่ทำมาเนี่ยเราก็เห็นว่ามันมีผลกว้างไกลอย่างน้อยนี่อันนี้อย่างน้อยก่อนเด็กก็รู้ว่าธรรมะไม่เฉย ดูธรรมะผ่านรายการโทรทัศน์นี่แหละชีวิตเนี่ยเล่าให้ฟังนะพอถึงช่วงนี่แหละรักนะเด็กเขานัดหมายกันเลยนะคะเขากดพร้อมกัน5 บ้าน เขาดูนี่แหละรักเนี่ย5 บ้านแล้วพอดูเสร็จเขาโทรศัพท์คุยกันว่าเฮ้ยตอบได้อย่างนี้ได้ยังไงใช่เลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขามาบอกแม่เองนะแม่เนี่ยไม่รู้หรอก แล้วมันเป็นอะไรที่เราถึงได้รู้ว่าอ๋อเราไม่ได้ใช้สื่อแสดงสัมมาทิฏฐิกับเด็กๆแล้วเราก็หวงตัวเราว่าอุ้ยฉันไม่อยากยุ่งเรื่องของโลกแล้วเราก็ไม่ออกไปทำงานกับโลกแล้วเราก็อยากจะบรรลุธรรมแล้วเราก็อยากจะเป็นคนที่จะให้คนอื่นมากราบไหว้เพราะเราบรรลุธรรมโดยที่เราไม่เคยรับใช้คนอื่นเลยแม่ว่ามันไม่น่าใช่แล้วเราก็จะเริ่มทำงานอย่างเงี้ยทวนใหม่มันมีเรื่องที่จะต้องคุยกัน
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ